สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงการงานการเงิน สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น ให้กับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกค่ะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกวันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยค่ะ การอ่านดวงการงานการเงินสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน ให้กับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกใน อี พี นี้ค่ะ จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงตรงเลยก็ได้นะ บางสถานการณ์นะคะ อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตค่ะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ ดูเพื่อเป็นกำลังใจ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิด แล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ในเรื่องราวของการเงิน การลงทุน เรื่องสำคัญสำคัญนะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า การงานของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไร ขอดูการงานนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ The Lover ค่ะ ไพ่หกเหรียญนะคะ โอ้ ดีจังนะคะ Temperance ค่ะ และเป็นไพ่สามเหรียญนะคะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ การงานของคุณในเดือนนี้นะคะ เอ่อ โดยรวมแล้วนะคะ จะได้รับการช่วยเหลือ จะได้รับโอกาสใหม่ๆ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ ถ้าหากว่าในอดีตที่ผ่านมาได้เจออุปสรรคหรือปัญหานะคะ ใครที่ว่างงานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือ จะได้รับการแนะนำนะคะ หรือว่าจะได้รับ เอ่อ เขาเรียกว่าโอกาสดีๆนะคะ อืม จาก องค์กรที่คุณไปสมัครงานนะคะ อ่า จากผู้ใหญ่ ที่ อ่า รู้จักนะ คุณสามารถที่จะเข้าไปขอความช่วยเหลือได้นะคะ อ่ะ สำหรับคนที่ว่างงานอยู่อย่างที่ไม่บอกค่ะ ตัวคุณนะคะ ถ้าหากว่าขยันหางานนะ หรือว่า เอ่อ ไปขยันไปสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณจะได้รับการตอบรับนะคะ ได้รับงาน มีโอกาสที่จะได้มีการเปลี่ยนแปลง ได้รับโอกาสดีๆ จากผู้ใหญ่ จากองค์กรที่คุณไปสมัครงานนะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะคะ สำหรับใครที่ทำงานประจำ เป็นพนักงานเงินเดือน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชน หรือ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นพนักงานเงินเดือนนะคะ ตรงนี้นะคะ คุณจะได้รับโอกาสดีๆ ในการโปรโมท ใน ได้รับความไว้วางใจนะคะ จากบอส จากหัวหน้านะคะ อ่ เขาเรียกว่าให้คุณได้ปฏิบัติงานนะคะ หรือคุณอาจจะได้รับการโปรโมทก็ได้นะนะคะ ในการ เขาเรียกว่าผลงานของคุณจะเป็นที่ยอมรับนะคะ หรือถ้าหากว่ามีปัญหานะคะ ในเรื่องราวของการงานคุณก็สามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานนะคะ จากบอสขอคำแนะนำจากผู้ใหญ่ในองค์กรได้เลยนะคะ จะได้รับการช่วยเหลืออย่างดีนะคะ ตรงนี้ถือว่า เอ่อ เป็น เป็นสิ่งดีๆนะ เพราะว่า หมายรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานหรืออะไรก็แล้วแต่จะได้รับการยอมรับนะคะ เป็นที่ประจักษ์ว่า เอ้ย คุณคือของจริงนะ คุณคือคนที่ เอ่อ มีความรู้ความสามารถนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ สำหรับใครที่ เอ่อ เป็นพนัก เอ่อ ไม่ใช่พนักงานสิ เป็นนายตัวเองนะคะ เป็นเจ้าของกิจการนะคะ เป็น เอ่อ ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ออฟไลน์หรือออนไลน์นะคะ ในที่นี้มันรู้สึกว่าตัวคุณมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะขยับขยายธุรกิจของคุณเพิ่มนะคะ มีอาจจะมีโอกาสที่จะได้ เอ่อ มี connection ใหม่ๆ ได้ร่วมงานกับ connection ใหม่ๆ กับคน กับนายทุน กับนักลงทุนนะคะ ที่เขาแบบมีทุนหนาๆเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะขยับขยายเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้น แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ขอให้รอบคอบนะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ ลูกน้องบริวารนะคะ ก็ได้รับเขาเรียกว่าอะไรให้ความร่วมมืออย่างดี เชื่อฟังอย่างดีนะคะ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้น ธุรกิจการงานก็มีโอกาสที่จะขยับขยายเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ ตรงนี้ถือว่าเป็นการงานที่ในเดือนนี้ในเดือนมิถุนายนเนี่ยจะดีขึ้นจากเมื่อเดือนแล้วแล้วมานะคะ จะดีขึ้นมากๆเลยนะคะสำหรับในเรื่องราวของการเงินค่ะ การเงินของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกในช่วงเดือนมิถุนายนเป็นอย่างไร ขอดูการเงินหน่อยนะคะ การเงินนะคะได้เป็นไพ่เก้าถ้วยนะคะ สองถ้วยนะคะ อืม เป็น Chariot ค่ะ และเป็นไพ่สองดาบนะคะ การเงินของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ ชาวพิจิกบางคนเป็นสายเปย์เนาะ เออ เป็นสายเปย์นะคะ แล้วก็เดือนนี้จะหมดไปกับของขวัญของฝากนะคะ เปย์คนรัก เปย์ครอบครัว หรือว่าอาจจะเปย์ตัวเองก็ได้นะ เออ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็จะมีโอกาสที่จะหมดเงินไปกับการเดินทางด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะ อ่า ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน แต่หมายรู้สึกว่ามันไม่ได้มีหน้าไพ่ของคนที่แบบหมุนเงินไม่ไหว ขาดแคลนไม่มีนะคะ แต่ก็เป็นหน้าไพ่ของคนที่มีความมั่นคงดี แล้วก็ มีกำลังที่จะ support คนอื่นๆรอบข้างด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับในเรื่องราวของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะโชคลาภเนาะไม่รู้สึกว่ายังจะยังไม่มีนะคะจะยังไม่มีเอ่อ อาจจะเป็นโชคลาภที่ มันไม่ใช่โชคลาภอะค่ะแต่มันเป็นเป็นเป็นโชคจากการได้รับโอกาสดีๆอ่าได้เจอคนดีๆได้ connection ดีๆได้อ่าโอกาสในเรื่องราวของธุรกิจหรือว่าในโอกาสที่จะได้ได้พบได้ปะคนดีๆโอกาสดีอะไรประมาณนี้มากกว่าแต่มันไม่ใช่โชคที่แบบเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะค่ะจะเป็นประมาณนั้นนะคะอืม การเงินก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ไม่มองว่าเอ่ออยากจะให้วางแผนให้ดี มันไม่ได้มีหน้าไพ่ของการแบบ ขาดแคลนอะไรอย่างนั้นนะคะ ก็เป็นคนที่ มีความพอใจนะคะ ในเรื่องราวของการเงินตัวเองนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะดีขึ้นด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะ เออยังยังจะมีความมั่นคงยังยังมีความสุขอยู่นะคะ สำหรับนะคะสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นหรือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะ ให้กับชาวราศีพิจิกมีอะไรบ้างนะคะ ขอดูหน่อยนะคะ ไพ่คิงถือเหรียญนะคะ ไพ่ไฮโรแฟนต์ค่ะ ชาวราศีพิจิกในเดือนมิถุนายนนี้ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะได้ ทำบุญใหญ่ด้วยนะคะอืม อาจจะเป็นการบวชพระการสร้างพระเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาบำรุงพุทธศาสนาอะไรประมาณนี้นะคะหรือในศาสนาที่คุณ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 นับถืออยู่อะค่ะนะคะเด็กถือดาบนะคะ และเป็นไพ่คิงถือถ้วยค่ะชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกคุณเป็นคนใจดีเนาะจิตใจดีนะคะไม่ไม่ได้คิดร้ายกับใครแต่ก็อย่าให้ได้เกลียดอย่าให้ได้โกรธใครนะเออเพราะเพราะมันจะฝังใจคุณมากๆเลยนะคะก็ในเดือนนี้นะคะก็ระมัดระวังในเรื่องราวของสุขภาพตัวเองนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องราวของอาหารการกินนะคะอาหารการกินโรคท้องผูกท้องร่วงท้องเสียอาหารเป็นพิษอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็อาจจะระมัดระวังในเรื่องราวของคำพูดสักนิดนึงนะคะตรงนี้ก็คิดให้รอบคอบก่อนพูดก็แล้วกันนะคะ สำหรับในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงนะคะชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกมีเกณฑ์มีโอกาสที่ตัวคุณจะ ไปถือศีลนะคะบวชชีพราหมณ์บวชผ้าขาวอะไรเงี้ยไปถือศีลแปดอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรืออาจจะเป็นการสร้างพระสร้างโบสถ์สร้างวิหารบวชพระอะไรประมาณนี้คุณอาจจะไปร่วมงานบุญใหญ่แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันก็อนุโมทนาล่วงหน้านะคะสาธุนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะอืมส่วนมากชาวพิจิกในเดือนนี้ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นดีนะคะ อืมอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะคะในเรื่องของสุขภาพเนาะระมัดระวังในเรื่องของออฟฟิศซินโดรมด้วยนะคะ เพราะว่าอาจจะอยู่ใน position เดิมนานๆนะคะ มันอาจจะปวดข้อบ่าไหล่หลังอะไรประมาณนี้ก็เอ็กซ์ไซส์บ้างออกกำลังกายบ้างดีค่ะนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับแมนมาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวค่ะ สามารถที่จะ add Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆนะคะ ใต้คลิปนี้ได้เลย เมย์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่เมย์อัปเดตขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ